ดิวอริสรา ขอโทษแล้วแต่ไม่จบ ชาวเน็ตรุมถล่มยับ สรยุทธเผย ทางจังหวัดจ่อบุกโรงแรม ดราม่าเดือดสนั่นโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว ปมดิวอริสรา และแฟนหนุ่มเซบาสเตียน จุดพลุฉลองวันเกิดสนั่น ชาวบ้านเดือดร้อนกันไปทั่ว ส่งผลให้แฮชแท็กดิวอริสรา ทะยานพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว ก่อนที่ในเวลาต่อมา ดิวก็ได้ออกมาชี้แจงว่าขอโทษที่ทางคุณเซบาสเตียนได้จุดพลุกลางแม่น้ำและคงไปรบกวนใครๆ ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีประมาณ สาม นาทีนะคะ แต่เท่าที่ทราบมาทางเขาได้มีการขออนุญาตและมีเอกสารนะคะ แจ้งทางโรงแรมขออนุญาตอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว น่าจะคิดไตร่ตรองและใช้สมองประมาณหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้ารบกวนจริงๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าไม่มีใครอนุญาตก็คงไม่กล้าทำกันหรอกค่ะ ห้าทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ ฝันดีค่ะ ในขณะที่แฟนหนุ่มเซบาสเตียนก็ออกมาชี้แจงพร้อมขอโทษ อีกทั้งยังโชว์เอกสารยืนยันว่ามีการขออนุญาตแล้วเรียบร้อย แต่ชาวเน็ตก็ไม่จบ วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก พร้อมตำหนิพฤติกรรมดังกล่าว ถามหามารยาทแม้จะขออนุญาตแล้ว แต่ชาวบ้านไม่ได้รับทราบด้วยและทางโรงแรมก็ไม่ได้มีการแจ้งบรรดาแขกคนอื่นที่เข้าพักเลย ทางด้านผู้ประกาศข่าวดัง สรยุทธ สุทัศนจินดา ได้อ่านข่าวดังกล่าวในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยระบุว่าถ้าจุดพลุตอนทุ่มหนึ่ง ชาวบ้านบอกว่าพร้อมยินดีอวยพร แต่พอดึกแล้วเสียงอวยพรอาจจะกลายเป็นอย่างอื่น และวันนี้ สิบหก มิถุนายน หกสี่ ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปโรงแรมดังกล่าวว่าอนุญาตได้อย่างไร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ